อยู่ที่ไหนครับ
อยู่ตรงเช้าค่ะ
กะเช้าหรือกะบ่าย
กะเช้าอันนี้เขาเรียกว่าทีพอร์ตเป็นจุดชมวิวที่สวยที่สุดของซูเนโอคิรี
กะเช้าเนาะ ว้าวนี่เรากำลัง ถูกสลิงดึงขึ้นไปอยู่นะครับ
ใช่
แล้วก็วิวที่เราเห็นคืออันนั้น
ไหนลองแบบรีวิวเป็นแบบสไตล์บล็อกเกอร์สิคะพี่ตูน
และนี่เป็น ทาซานครับพี่ทาซานอยู่ที่นี่ รบกวนด้วยนะครับผม
โอ้
ครับ นี่ถึงแล้วเป๊ะพอดี ครับผม ครับผม
ค่ะเสร็จแล้วเดี๋ยวเขาก็จะปล่อยเชือกเรา
ขอบคุณครับ
มาเลยอ๋อ
ไม่ใช่
<laughs> ขนมนะคะเป็นแบบของว่าง
เขาใช้มืออยู่แล้ว
<laughs>
นี่ฮะเมื่อกี้เราทำสั่งเครื่องดื่มไป
ก็คือ เดี๋ยวตอนนี้เราอยู่ข้างบนต้นไม้ใช่ไหมคะก็อยู่สูงมากก็เดี๋ยวพี่ทาซานคนนี้นะคะเขาจะ โหนสลิงลงไปข้างล่างเลยเอาเครื่องดื่มมาให้เรา
ตอนแรกผมก็นึกว่าเขาอยู่ข้างบนเนี่ยมีบาร์
นึกว่าเขาเล่นมุก
ไม่นึกว่า
เฮ้ยเขาไปแล้ว โอ้โหแล้วเขาจะขึ้นมายังไงอ่ะอ๋อไปตรงนู้นนี่ไงซูมไปดูนั่นไง เขาอยู่อีกฝั่งหนึ่งแล้ว
เขายังอยู่แต่เมื่อกี้เขาไปตัวเปล่าใช่ไหมแต่ว่าถ้าสมมติเขาต้องเอากาแฟร้อนเอาน้ำผลไม้มาให้เรา
อ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าเขาจะกลับมายังไงนะ มาแล้วทาซาน
เกือบถ่ายไม่ทันครับ ได้ยินเสียงลวด
พี่ทาซานกลับมาพร้อมกับ
เสบียง
เครื่องดื่มนะคะ มาแล้วค่ะพี่ซาตานเอ้ยไม่ใช่ทาซาน
ครับโอ้ ขอบคุณมากครับ
เขาได้จะหิวอ่ะตัวเองอันนี้เป็นม็อกเทลนะคะ
จากทาซานเป็นซาตานแน่เลยแหละ
เหมือนเล่นมุกเหรอ
เหมือนเล่นมุกแต่จริงๆจริง
จะพูดผิด คือเห็นเข่งแล้วนึกถึงติ่มซำอ่ะเขามีติ่มซำไหมอ่ะพี่คะมีติ่มซำไหม
พี่หัวเราะคือ
อยากกินติ่มซำอ่ะ
มีครับแต่มีแต่โมเบสฟันนะครับ
อ๋อหนูต้องมาเช้ากว่านี้ใช่ไหมคะ มาขึ้นที่พอแต่เช้าจะได้กินติ่มซำนะคะ บ๊ายบายค่ะ ลงแล้วนะคะ เป็นไงคะ อยากเป็นทาซานไหม
จริงๆใหญ่มากถ้าอย่างนี้นะมันควรค่ากลับมากินอาหารเช้า เนอะ
อืม ดูวิว
ดูวิวแล้วก็แบบ
ชิล แล้วตอนนี้พระอาทิตย์ตกไปแล้ว ชอบมากเลย
ใช่ ใช่